สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆครับวันนี้ครับ ลมหนาว ยี่สิบสอง องศานะครับ ที่อุบลราชธานีตอนนี้ประมาณกับ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สี่โมงครึ่งๆนะครับ นี่ที่หนึ่งสิบสองนิ้วนะครับ โปรโมชั่นวันแฟร์ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมดอก พร้อมส่งแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับ นี่ครับนี่ก็อุปกรณ์ชุดตู้ บ่าวเทค ยี่สิบเอ็ด นิ้ว โอ้โห จัดโปรโมชั่นวันแฟร์ นี่ครับงานท็อป ดอกลำโพงไอบ้าแม่เหล็ก สามร้อย ปกติตอนนั้นแม่เหล็ก สองร้อยห้าสิบ สองร้อย นี่ก็ขายอยู่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ห้านิ้ว เป็นบ่าวเทคงานท็อปนะครับ นี่ครับ รีบสั่งจองด่วนเลยครับ โปรโมชั่นแค่สองวันเท่านั้น สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ หลังจากนั้นก็กลับไปอยู่ราคาปกตินะครับ พอจัดโปรโมชั่นแทนคำขอบคุณลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา คุ้มไม่ดีม เจ็ดพันเก้าร้อย
คุ้มครับ
ปกติตู้ก็เกือบ ห้าพัน เนาะ
ครับผมตู้อยู่ประมาณเกือบห้าพันแล้วก็ดอก
ดอกก็ตกเกือบ ห้าพัน เนาะ ก็ตกเป็นหมื่นนะนะ
ครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กสามร้อย
นี่จัดโปร นี่เป็นแม่เหล็กสามร้อยด้วยบ่าวเทคนะครับ บ่าวเทคยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปนะครับ โอ้โหนี่ครับ งานท็อปของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันเนาะดีบางท่านก็เป็นเหล็กตัวเล็กเนาะ แต่เราเป็นเหล็กตัวใหญ่ครับ เหล็กฉาบพับตัวใหญ่งานท็อปตัวนี้ตะแกรงปั๊มพับขอบนะครับ บ่าวเทค นี่นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นี่ถูกนะ อนุวิทย์ลองรีวิวตอนมันอยู่ในในใน เฟซบุ๊กนะ นี่ครับ <laughs> คนละคนแล้ว ที่หนึ่งสิบสองนิ้วอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมดอกแล้วก็พร้อมส่งนะครับ ปกติตู้เปล่าก็ สองพันเก้าร้อย นะตาล
ครับผม
สองพันเก้าร้อย ดอกแหลมดอกกลางอีกตกดอกละห้าสิบกว่าบาทนะนี่
<laughs> ใจอ่ะ
นี่ในโปรนี่คุ้มครับ คุ้มมากครับเนี่ยครับ ทีดีหนึ่งสิบสองนิ้วครับ ราคาถูก นี่แต่ตู้นี่ก็ต้องคุณภาพนะครับนี่ครับ เห็นว่าถูกอย่างเดียวนะครับ ถูกก็ต้องคุณภาพโดยสำหรับตู้เรานะครับ สะดวกลูกค้าที่อยากอัปเดตเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นดอก อ่าห้าร้อยบาท ดอกหกร้อยบาทนะครับ มีถึงพันสองร้อยบาทนะสิบสองนิ้วนี่ <laughs> ดอกแต่งรถเหี่ยพันสองร้อยบาท ไว้ลึกมากเป็นไว้สี่นิ้วครับเป็นไว้สี่นิ้ว ไว้สี่นิ้วนะครับเสียงต่าง เริ่มหนาวแล้วดีมแล้ว
ครับผม
เพราะว่าอุณหภูมิจะลดจะลดถึงสิบห้าองศานะครับ รอบนี้ หนาวประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นก็จะหนาวหนาวนะครับ นี่นะครับ เนี่ยอากาศเย็นสบายๆครับ โอ้เสียงนกกำลังวิ่งแข่งกันครับ สี่คูณร้อย บี บี สิบแปด นิ้วโปรโมชั่นพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับเทอร์โบ นะครับ เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะกลับสู่ราคาปกติแล้วนะครับคราวนี้ น่าจะไม่ได้ขยับนะครับ ราคาโปรนะครับ น่าจะเป็นอุปกรณ์ชุดชุดเครื่องชุดเซตมา มาแทนนะครับชุดชุดโปรนะครับ นี่ก็สองคูณสอง สี่คูณสี่นะครับ อุปกรณ์ rack อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ครับยามเย็นๆสิบเก้าพฤศจิกายน นี่ครับ ก็เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ ข้างในก็เป็นที่รองระบบเสียงครับข้างในครับ นี่แหละก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับอุปกรณ์กระดาษนี้เราก็ รีไซเคิลในการแพ็คของนะครับ เราทำการแพ็ค แพ็คส่งครับ ตัวนี้คือทั้งหมดเลยนะครับเกือบร้อยกว่าใบครับ เก็บออเดอร์เดี๋ยวผมดูก่อนออเดอร์ตัวนี้ก็เจ้านี่ก็สิบกว่าใบ เดี๋ยวให้ดูกันสดๆดูกันทุกๆคลิปเลยนะครับ นี่ทุกคลิปทุกวันเราอัปเดตสดๆทุกวันเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็น เอ ไอ หรือตัวจริงนี่
ตัวจริงครับผม
ตัวจริงนะจับได้ไหมได้นะ
ครับผมจำได้ไหมได้ครับ
นี่ครับก็บอกว่า เนี่ยทำไม ทำไมถึงกินเยอะเพราะผมอยากได้บุญครับ
ครับ
ทำไมถึงว่าอยากได้บุญเพราะพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ว่าไงนะหลวงพ่อว่าไงนะ
ทำไมครับ หลวงพ่อบอกว่า ทานบุญครับผม
ทานบุญ หลวงพ่อว่าถ้าอยากได้บุญต้องทานเยอะๆผมไม่ทานบุญยังไง
ครับ
พระอาจารย์บอกว่า พระอาจารย์ว่า ถ้าอยากได้บุญก็ต้องทานเยอะๆจะไม่ทานแต่ว่าไม่มีบุญใช่ไหมเนี่ยผมผอมเลย นี่ครับคนมีบุญครับนี่ครับนี่คนมีบุญครับนี่ ถ้าจะได้บุญก็ต้องทานเยอะๆกัปตันก็เลยกินเยอะครับกัปตัน เอาบาวเทคนะครับงานท็อปนะครับนี่บาวเทคงานท็อปยี่สิบเอ็ดนิ้วงานท็อปเหล็กฉากพับตัวใหญ่นะครับนี่ครับนี่หูจับเหล็ก สวยๆครับบาวเทคครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมดอก คุ้มสุดคุ้มเลยนะครับวันนี้ก็พรุ่งนี้ หลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาเดิมนะครับกลับสู่ราคาเดิม ขอบคุณในการติดตามด้วยนะครับนี่ครับท่านที่กำลังมองหายี่สิบเอ็ดนิ้วบาวเทคที่สวยก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ